สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตร เด่นบน เออมีหลากหลายสูตรเลยนะคะในคลิปนี้ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ค่ะมีอะไรให้กดก็กดไปเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็แล้วกันเนาะ กดอะไรมันก็ไม่เสียสตางค์แล้วนะคะ กดฟรีนะคะ เพราะอาจารย์ก็ทำให้ดูแบบฟรีๆไม่ได้คิดสตางค์เช่นกันนะ ให้ด้วยใจเลยนะคะ คนชมก็ต้องชมด้วยใจด้วยนะคะ ใครชอบก็ชมนะคะ ใครไม่ชอบก็กดออกไปนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้เองเนาะ อันนี้เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับคลิปนี้ อาจารย์ดูก่อนนะคะว่าในจอนี่มองเห็นหรือเปล่าอ่าโอเคนะคะ เอาตามนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเทียบให้ดูนะคะว่า สูตรนี้จะเป็นสูตร เด่นบนนะคะ จะใช้ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกับเก้าเหนื่อย มีร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกับเก้าเท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เป็นตัวเด่นทั้งหมดสามตัวนี้ ในสามตัวนี้นะคะ ก็มาได้หนึ่งถึงสองตัวสูตรก็ไม่ยากนะคะ แค่หลักเดียวเองคือหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งอาจารย์จะให้ดูนะคะเราเริ่มเอาแค่สั้นๆก็พอนะ สักสิบ สิบเอ็ดงวดอ่ะสิบเอ็ดงวดเราก็จะลองดูสักงวดหนึ่งนะคะ ตรงเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง เดี๋ยวอาจารย์เปิดแป๊บหนึ่งนะคะเก้าเจ็ดสองตรงนี้นะคะเอางวดที่ออก เก้าเจ็ดสองตรงนี้ เราก็จะใช้หนึ่งงวดย้อนไปนะคะเป็น สี่ ห้าเจ็ดเก้านะคะรางวัลที่หนึ่งออกหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า สมัยก่อนเลขนี้นะคะหกแปดสี่สี่หกแปดแปดสี่หกอะไรนี้ตรงตรงสามตัวข้างด้านหน้านี้ออกบ่อยนะคะสมัยสมัยก่อนนู้นนะ นะหกแปดแต่เราจะเอางวดนี้ทำนะคะ เราก็เอาร้อยครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งเราก็ดูแค่จุดนี้จุดเดียวของทุกงวดเลยนะคะเลขแปดบวกกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเก้าอันนี้เดินอย่างละหนึ่งแต้มนะคะ เดินอย่างละหนึ่ง หวยออกเก้าเจ็ดสองก็เข้าที่เจ็ด ก็เข้าที่เก้านะคะ เข้าที่เจ็ดกับเข้าที่เก้า ต่อมา วันนี้อาจารย์จะพยายามให้ดูที่สิบสิบหน่วยหน่วยนะคะแต่อันนี้มันจะคะคะกันนะคะมาทั้งคะคะกัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหลังที่หลังนะคะดูเอาสูตรก่อนนะคะ ร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะงวดต่อมาพอหวยออก ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็มาเก้าเจ็ดสองก็เป็นเลขหก หวยออกหกสองศูนย์อย่างนี้นะคะก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะเลขหกบวกกับเก้าก็ห้าหกเจ็ดแล้วก็ออกแปดหกหนึ่งก็เข้าที่หกนะคะหลักสิบ ต่อมาก็เข้าที่หนึ่งนะคะหลักสิบอีก ต่อมาก็เข้าที่ ย้ายมาที่เจ็ดหลักร้อยนะคะแล้วก็มาที่สองกับ หนึ่งนะคะเป็นร้อยกับหน่วยค่ะ ตามนี้นะต่อมาก็เป็น ออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะเข้าที่ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ก็ศูนย์หลักหน่วย แล้วก็สี่หลักร้อยก็ ห้าหลักหน่วยอ่ะ ตามมาเลยนะคะ จนถึงรอผลนะคะวันที่ หนึ่งนะคะหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่เลยนะ เราก็มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะตรงเก้าสามห้าก็เข้าที่สามหลักสิบ ตรงนี้ได้ห้าหกเจ็ดนะคะออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็เข้าที่ เข้าที่เจ็ดนะคะที่หลักสิบ อันนี้สามเมื่อที่แล้วนะคะกับสองนะยังเข้าอยู่นะคะยังเข้ามาดีอยู่เลยนะ เอ่อแล้วอาจารย์ก็เลย อ่าคลิปนี้ก็เลยตั้งใจเอาสูตรนี้มาให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบกับอีกหลายๆสูตรนะคะ ซึ่งเราก็จะพอมองเห็นแนวทางของเลขที่จะมาในงวดที่ เราจะใช้ในวันที่หนึ่งนี้ค่ะหนึ่งพฤศจิกาหกสี่ เราก็เอาร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะอาจารย์เปิดมาที่งวดสุดท้ายเลยนะคะร้อยครั้งที่หนึ่งนะ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเนี่ย ค่ะ ตรงหกศูนย์สองนี่นะคะ งวดนี้นะคะงวดปัจจุบันก็เอาเลขหกเลยนะคะเออเลขหกตรงนี้นะคะ หนึ่งตัวมาตั้งบวกกับเก้าคงที่นะคะ สีเหลืองๆนี่ก็คือคงที่เป็นสิบห้า ห้าแล้วก็เดินหกเจ็ดเลยนะคะ เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะคะเอาตามสูตรนี้นะสูตรอื่นเราวางไว้ก่อนนะวางพักสมองไว้ก่อนนะคะ อาจารย์เห็นว่าจากจากงวดที่ออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะมันจะอยู่ตรงแนวหน้านี้นะคะ แล้วเลขมันก็จะแทงมาที่ทะแยงมาด้านด้านหลังนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาเป็นคู่กันอยู่ตรงนี้นะคะตรงเลขสามกับเลขเจ็ดนี้แล้วมันก็จะแทงลงมานี่เลยนะคะมาแล้วก็มาอาจารย์ว่ามันน่าจะมาที่ห้านะคะ แล้วเอาตรงนี้ก่อนนะคะอาจารย์จะชอบห้าหกเจ็ดนี้ในงวดนี้อาจารย์ชอบที่ห้าก่อนนะคะตามสูตรนี้นะ ห้านะแล้วเรามาดูคงที่มีแค่สามตัวนี้นะคะเดินมาทั้งหมดสิบสี่งวดแล้วนะคะเฉพาะหนึ่งห้าเจ็ดนี้นะคะ วางเป็นหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดอย่างนี้มาทุกงวดเลยนะคะจะเข้ามาทุกงวดเลยค่ะเครื่องหมายถูกด้านหลังนี่นะ ก็เข้ามาทุกงวดอ่ะดูเฉพาะปรับประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จะเห็นชัดนะ อันนี้ตรงนี้ก็หนึ่งห้าเจ็ดงวดที่แล้วเออสามเจ็ดสองนะคะก็เข้ามาที่เลขเจ็ดนะ ต่อมางวดนี้นะคะก็หนึ่งห้าเจ็ดอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเป็นคงที่นะคะที่ เออได้มาจากการสังเกตว่าเลขเหล่านี้จะมาบ่อยนะคะ นะคะมาบ่อยก็เอาตามนี้ หนึ่งห้าเจ็ดนะคะแล้วก็ ห้าหกเจ็ดนี้นะคะ จากตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ ตัวนี้แทงมาแบบนี้ใช่ไหมคะแทงแบบเป็นเหมือน เหมือนปีกกาแบบนี้นะคะเป็นตัวมากนะคะตัวมากอย่างนี้คือตัวมากถ้าอย่างนี้ก็คือตัวน้อยนะคะอ่ะตัวมากอันนี้ก็คือแทงลักษณะเดียวกันนะคะมุมนี้ลงมาแบบนี้ แล้วก็มาเริ่มที่ตรงนี้นะคะมานี่แล้วก็จะเริ่มมานี่นะคะอาจจะจะจะย้อนถ้างวดนี้เข้าเลขนี้นะคะเลขห้านะงวดหน้าก็จะลองดูตัวเด่นเป็นตัวนี้นะคะตัวตัวที่ตัวเลขหนึ่งนี่ค่ะ ถ้าห้าเข้างวดนี้งวดหน้าน่าจะมีหนึ่งนะคะ นี่เราดูตรงนี้ก่อนนะคะอาจารย์ก็เปรียบเทียบว่าห้ากับห้านะคะ หกตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีนะคะแล้วเราต้องดูตัวเด่นสูตรอื่นๆมาประกอบด้วยนะคะอันนี้ดูต่อเลยนะคะ สิบบนนะคะชนสองสูตรนะที่อาจารย์ทำไปให้แล้วแล้วก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในคลิปต่างๆนะคะที่ผ่านมา จะได้ตัวชนที่ห้ากับแปดนะคะหลักสิบบนนะชนสองสูตรนะคะ แต่สิบบนนะคะที่เดินมาไม่ชนไม่ต้องเอาชนกับใครเลยมันมีแค่สองตัวอันนี้มันมีอย่างละห้าตัวนะคะ อย่างละห้าตัวสี่ตัวอะไรก็ว่ากันไปแล้วจับมาชนกันจะเหลือแค่สองตัวนี้เมื่องวดที่แล้วก็เหลือ เหลือตัวหกกับตัวเจ็ดนะคะที่อยู่ที่หลักสิบแล้วก็เข้าที่เลขเจ็ดนะ งวดที่แล้วนู่นนะคะตรงสูตรตรงสองสูตรนี้นะคะที่ชนกันนะได้หกกับได้เจ็ด ก็มาที่เจ็ดงวดนี้ชนกันที่ห้ากับแปด แล้วพอมาหลักสิบบนของของตัวตัวเขาเองเลยที่ว่ามีแค่สองตัวก็คือสี่กับห้านะคะสี่กับห้าที่อาจารย์บอกว่าถ้าชอบสี่ก็กันห้าถ้าชอบห้าก็กันสี่อันนี้เรามาดูเฉพาะสูตรนี้ สูตรนี้สี่กับห้าก็จะชนที่เลขห้านะคะ แล้วก็มีห้าหกเจ็ดตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นห้าหกเจ็ดนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีเลขห้าเยอะ แล้วก็มีหนึ่งห้าเจ็ดตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดที่เป็นคงที่เนี่ยอาจารย์ลองลากมาอย่างนี้นะ เลขห้าจะเด่นกว่าเลขสี่นะคะ ถ้ามองลักษณะสูตรนี้ประกอบกันนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันใช่ไหมคะ งวดที่แล้วมาดีด้วยมาถึงสองตัวเลยนะคะมาสองตัวนี่ก็มาสองตัวนี่มาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งแล้วนี่มาสองตัวนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ต้องชอบเป็นที่เลขห้าก่อนนะคะ เป็นเลขห้าอยู่ที่หลักสิบนะอ่ะตรงนี้จำไว้ก่อนนะคะเป็นเลขห้าแล้วตรงเก้าศูนย์หนึ่งคือเด่นบนระยะยาวนะคะ ก็ยาวมายี่สิบกว่างวดยี่สิบงวดอะไรประมาณนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เป็นเด่นแบบร้อยมาลัยเก้ากับศูนย์นะคะอ่าเราก็สามารถเอาตัวตรงนี้คือเก้าศูนย์หนึ่งอาจจะเหลือแค่เก้ากับศูนย์แล้วนะหมายตาไว้ก่อนนะคะเก้ากับศูนย์ ต่อมาก็มาดูเด่นอีกนะคะเป็นเด่น เป็นเด่นแบบสองตัวนะคะก็ได้แปดกับศูนย์นะคะตรงนี้มาได้ถึงสองตัวเลยนะคะตัวแปดก็สามารถมาได้นะคะ เออมาได้สูตรนี้จะมาสองตัวบ่อยนะคะเออมาได้หนึ่งถึงสองตัวแต่สองตัวก็มาบ่อยครั้งอาจารย์ก็สอนไปแล้ว ส่วนเก้ากับศูนย์นี้ที่เป็นมาจากร้อยมาลัยนะคะส่วนใหญ่จะมาแค่ตัวเดียวนะที่ผ่านมายังไม่มาสองตัวเลยนะคะตรงเก้ากับศูนย์นี้ แล้วก็เด่นระยะยาวอีกสูตรหนึ่งนะคะงวดที่แล้วได้อะไรประมาณสาม สี่ ห้านะคะที่เข้าเลขสามนะงวดนี้เป็นเจ็ดแปดศูนย์นี่ระยะยาวยี่สิบงวดขึ้นไปนะตรงนี้นะคะเจ็ดแปดศูนย์นะ โอเคนะคะ เราก็จะดูว่าแปดกับศูนย์นี่ก็มาได้แต่เห็นไหมคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี่ก็มีมีเยอะนะคะจะติดศูนย์ด้วยไหมในงวดนี้นะ ทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วปุ๊บอาจารย์ก็ลองลองมาจับเป็นคู่ท้ายดูนะคะ คู่ท้ายนะคะ ถ้าเราดึงที่ห้าเป็นตัวเด่นนะคะอยู่ที่หลักสิบซะด้วยสิใช่ไหมคะเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เป็นพวกนี้คือเด่นนะคะแต่ปักหลักสิบอยู่ตรงสองตัวนี้นะคะก็ชนที่ห้าเราก็อาจจะจับเป็นห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งเอามาจากตรงนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่งที่สูตรนี้เป็นสูตร ค่อนข้างเดินดีและมาตรฐานสูตรบนเลยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งตรงนี้นะคะใช้มานานแล้วด้วยหลายงวดแล้วก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะตรง ตรงเก้าศูนย์หนึ่งนี้นะคะเราก็จับเป็นคู่ห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะตัวที่สวยของสามตัวคู่โต๊ดนี้ก็มีห้าเก้ากับห้าศูนย์นะคะใครชอบห้าหนึ่งก็ ก็ใช้ได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะเผื่อเผื่อร้อยมาลัยเก้ากับศูนย์นี้ไม่มาก็อาจจะหนึ่งตัวนี้ก็อาจจะโผล่มาได้นะคะตรงตัวเป็นตัวเก้าหนึ่งห้าหนึ่งตรงนี้นะคะ กรณีถ้าร้อยมาลัยหลุดนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะโผล่ขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์ก็ยังเชียร์ให้มาอยู่นะคะ ยังไม่เชียร์ให้หลุดนะ เชียร์ให้เก้ากับศูนย์นะคะ เป็นเด่นบนของร้อยมาลัยยังมาอยู่นะ นะคะ ตัวนี้อาจารย์ก็เขียนไว้แค่ตัวชนเฉยๆนะคะ สิบบนชนกันที่ ห้านะคะ ห้านะ ตรงนี้ก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ อาจารย์ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ อ่ะเผื่อมองไม่เห็นนะอ่ะ ตรงนี้นะ ถ้าชอบอาจารย์จะชอบคู่ห้าเก้ากับคู่ห้าศูนย์นะคะ ทีนี้เราก็ลองมาจับดูแบบนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเทียบตรงสูตร เอ่อถ้าเราเอาห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งมาจับแบบนี้นะคะ เป็นห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง จับเป็นอย่างละสามจุดนะคะ จับมาสามจุด เพราะว่า ถ้ากรณีที่อาจารย์เอาวันนะคะ เลขวันที่ยังเข้าอยู่ งวดนี้เป็นสอง สาม สี่นะคะ มาวางด้านหน้าเลย โดยไม่คิดถึง โดยไม่ได้คิดถึงหลักร้อยนะคะ ลองเอานี้มาวาง แล้วก็มาตัดด้วย ตัวชนแต้มนะคะ สอง สอง สาม ห้า แต้มอาจารย์สอนไปแล้วนะคะ มีสองสูตรนะคะ สูตรแต้มกับสูตรแต้ม สองสูตรนี้ชนกันที่สอง สาม ห้า เอามาตัดดูแล้วนะ ทั้งหมดนี้เก้าตัวนี้ไม่ชนแต้มเลยนะคะ อาจารย์ใช้ดินสอบางๆขีดเอาไว้นะคะ เลขเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเลขที่ไม่ชนแต้มเลย เก้าตัวนี้นะคะ ไม่ชนเลยนะ ลอง ลองจับดูเฉยๆนะ เป็น เป็นสามตัวโต๊ดอยู่นะคะ จับ จับอยู่ แต่ไม่มีเลขที่โดนใจเลยนะคะ คือไม่เข้าแต้มเลยนะคะ ก็และวันก็อาจจะหลุดได้นะคะ เพราะทำมาทั้งหมดประมาณสมมติว่า ยี่สิบ งวดนี่ก็หลุดไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ วันก็อาจจะหลุดได้บ้างนะ หลุดบ้างเข้าบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้ คราวนี้ก็มาดูตรงนี้หน่อยนึงนะคะ อาจารย์จะให้ดูเปรียบเทียบนะคะ ว่าตรงที่อาจารย์ ทำไปให้แล้วนะ ในคลิปนี้ที่เดินดีๆนะคะ ในสูตรนี้นะ นี่ดูตรงท้ายเลยนะคะงวดนี้ได้เป็น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือร้อยมาลัย เก้าสิบ นะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ ห้า หก เจ็ด แปด นี้จะมาดีทั้งหมดเป็น สามสิบ งวดนะคะ ส่วนใหญ่จะมา สิบ กับหน่วยนะคะ มาที่ สิบ กับหน่วยบนเท่านั้น กรณีที่ถ้าเกิดเราผลักสูตรนี้เป็น สิบ หรือหน่วยก็ตาม และสูตรตรงนี้คือ เก้าศูนย์หนึ่ง นี่ค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะ เอา เก้าศูนย์หนึ่งรวมทั้งของสูตรชุดคู่ขวัญนะคะ ที่ทำให้เราถูกหวยงวดที่แล้วกันด้วยนะคะ อีกหลายๆสูตรรวมกัน ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ณ เวลานี้ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ทั้งหมดเลยจะเด่นที่ เก้า กับ ศูนย์ นะคะ เพราะว่ามันมาชนที่ร้อยมาลัย อันร้อยมาลัยตรง หก กับ เจ็ด งวดที่ผ่านมานี้ ไปชนที่หลักสิบของงวดที่แล้วนะคะ หลักสิบก็ได้ หก กับ เจ็ด อันนี้ร้อยมาลัยก็ได้ หก กับ เจ็ดเพราะฉะนั้นตัดตัวไหนไม่ได้เลยต้องเอาสองตัวทั้งหกทั้งเจ็ดมามาทำหวยนะคะ มาทำเมื่องวดที่แล้ว ส่วนงวดนี้ เก้า กับ ศูนย์ ของร้อยมาลัยจะมาชนที่หลักหน่วยในงวดนี้นะคะ ที่ได้ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ของสูตรคู่ขวัญนะคะ เห็นไหมคะ มันจะสัมพันธ์กันนะคะ กรณีถ้าเราเอาสี่มาเป็นหลักสิบหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะคะตรงห้าหกเจ็ดแปดนี้กับเก้าศูนย์หนึ่งสองนี้ก็จะไม่มีเลขสี่เลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่างวดนี้ห้าน่าจะเด่นมากกว่านะคะห้าก็คือตัวนี้นะที่อาจารย์จะดาวไว้ให้ในหลักสิบนะคะ ส่วนของ เอ่อสูตรตรงตรงขวามือสุดท้ายนี่เลยนะที่จะชอบมาสิบหน่วยนี่บางครั้งก็มีร้อยปะปนมาด้วยนะคะอย่างตรงนี้นะคะเนี่ยอย่างงวดนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมหนึ่งนะคะมาที่หลักหน่วยนะคะสองหกหนึ่งนะคะสองหกแต่สองก็มีหลักร้อยมาด้วยปะปลายแต่ในที่นี้อาจารย์จะเน้นว่าสูตรนี้ให้เป็นสิบหน่วยนะคะถ้าไม่มาสิบก็ไม่ก็มาหน่วยแต่ณงวดนี้อาจารย์ว่าจะต้องอยู่ที่หลักสิบนะคะ เหมือนงวดที่แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอยู่ที่หลักสิบใช่ไหมคะที่ออกเจ็ด สองนะคะที่อาจารย์จับไว้ให้นะคะอันนั้นก็คือล็อกเดียวกันเลยนะคะในในสูตรคู่ขวัญนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าห้านะคะสวยกว่าเลขสี่ด้วยนะคะสำหรับงวดนี้นะ แต่กระแสสี่นะคะ รู้สึกว่าจะมาแรงนะคะอ่ะแต่แล้วแต่นะคะใครจะชอบห้าชอบสี่นะในคลิปนี้นะคะอาจารย์ว่าเลขห้ามาถึงคลิปนี้แล้วก็อาจารย์ว่าห้าจะสวยนะคะ อาจารย์ก็จะจับไว้ตรงนี้นะคะก็คือ ห้านะคะ กับห้าเลยนะคะเอามาจับกับศูนย์กับเก้าเลยนะคะแล้วก็เอาแปดหลักร้อยที่เราได้แค่ตัวเดียวนะคะตอนแรกได้หนึ่งแปดศูนย์ใช่ไหมคะอาจารย์ก็เคยจับทั้งหนึ่งทั้งแปดทั้งศูนย์ให้แล้วในคลิป ก่อนๆนะคะ คลิปก่อนๆใครชอบเลขไหนก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่ทราบว่ามันจะมาเลขมันจะเลขมันจะเข้าในคลิปไหนนะคะก็มีอยู่หลายคลิปนะคะใครชอบบางครั้งคนดูคลิปนั้นไม่ได้ดูคลิปนี้คนดูคลิปนี้ไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะเพราะทุกคนก็ดูแต่ละคลิปของอาจารย์ไม่เหมือนกันนะมันอยู่ที่โชคนะคะว่าเออใครดูคลิปไหนนะแต่ถ้าคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ให้เป็นแปดห้าศูนย์กับแปดห้าเก้านะคะสองตัวนี้นะ อาจารย์ว่าสวยนะคะเพราะว่าแต้มก็ได้ด้วยใช่ไหมแปด ห้าศูนย์นี่ก็แต้มเท่าไหร่คะเนี่ยสิบสามก็แต้มสามนะคะแล้วก็แปดห้าเก้านี่ก็อันนี้กับแต้มสองนะคะใช่ไหมคะอันนี้แปดกับเป็นสิบสาม แปดกับห้าเป็นสิบสาม สามกับเก้าก็เป็นสิบสองอันนี้คือแต้มสองนะคะอันนี้คือแต้มสามนะคะ เข้าแต้มทั้งทั้งหมดเลยนะคะทั้งสองทั้งสองชุดนี้ อยู่ที่คนจะชอบนะคะบางคนชอบที่มีเลขศูนย์นะคะติดศูนย์บางคนชอบที่มีเลขเก้า จะเห็นว่าบางครั้งนะเลขเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าก็ยังเดินดีอยู่นะคะแต่มาสิบหน่วยนะไอ้มาบนล่างนะคะไม่ใช่บนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวนะคะต้องเป็นทั้งบนทั้งล่าง คือบนบ้างล่างบ้างอย่างนี้นะคะจะยังไม่หลุดเลยด้วยนะคะอ่ะอันนั้นก็แล้วแต่เนาะอาจจะมาหลุดงวดนี้ก็ได้หรืออะไร อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะ มีความคิดเห็นเป็นประการใดคะกับการที่อาจารย์นำสูตรนี้มาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะสี่ที่ว่าเด่นก็จะ สู้ห้าไม่ได้นะคะจริงๆแล้วอาจารย์ก็ของอาจารย์ก็ตรงนี้หลักสิบก็ได้ที่ห้าอยู่แล้วแต่มันมีสี่ห้าที่เป็นหลักสิบของมันชุดเดียวเองตัวเดียวเลยนะคะไม่ต้องเอาไปชนกับใครได้สี่กับห้า อ่ะบางคนเราก็เลยอาจารย์ก็เลยให้กันสี่ไว้เท่านั้นเองนะคะ แต่ในแต่ในในที่นี้แล้วถ้าเกิดเราเอาสี่มาเป็นสำคัญนะคะ ตรง เด่นระยะยาวสามสิบงวดนะคะที่มาสิบกับหน่วยจะไม่มีเลขสี่เลยนะคะงวดนี้จะเริ่มสตาร์ทที่เลขห้า หก เจ็ด แปด สี่ตัวนี้จะไม่มีเลขสี่นะคะเอาล่ะแค่นี้นะคะที่อาจารย์จะฝากไว้ให้นะสำหรับ คลิปนี้นะคะเเป็นสูตร เด่นบนนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ คงไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วเนาะอาจารย์ก็อธิบายมาโดยสังเขปประมาณแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอาจจะเป็นสูตรแต้มล่างนะคะอาจารย์ว่าจะวางสูตรแต้มล่างใครอยากชมสูตรแต้มล่างระยะยาวๆก็มีหลุดบ้างอะแต่ว่าอาจารย์ชอบสูตรนี้นะคะเดี๋ยวจะวางให้ดูนะ สำหรับณเวลานี้แล้วอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ